อันนี้
สีแดงเผ็ดใช่ไหมเอาสีนี้ใช่ไหม เอาสีนี้
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
ไม่
เอาอะไรอ่ะอันใหญ่เอาป่ะครับ สาหร่ายเอาไหมครับ กี่อันครับ น้องก้าวกี่อันหยิบมาอันแล้วก่อนเอามาชิตะเหรอ น้องก้าวเอาไหม
เอามาชิตะ
หยิบมาหยิบมา นี่ห่อเหมือนพี่กรณ์สีห่อใหญ่เนี่ยห่อใหญ่นี่ไง
ชิตะอะไร
ห่อนี้เหมือนพี่กรณ์อ่ะ
โอมาชิตะ
พี่กรณ์เอาอะไรชีโต๊ดเหรอเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ แคมปัส
แคมปัส
อือฮึน้องก้าวเอาไหม
หลับในเผลอหยิบมาได้แล้ว
น้องก้าวเอานี้ไหมครับไม่หยิบให้เอานี้ใช่ไหมครับ
เนี่ย น้องคนหลับในไปหยิบมา
อันนี้ใช่ไหมครับ
อยากไม่ชอบบูโย
เนี่
เอาหยิบมาฮะ
ยน้องคนหลับในไปหยิบมา
ไม่เอาอ่ะ อันเดียวพอ แล้วก็อันเดียวพอ
อันเดียวจะไปอิ่มที่ไหนละเราอะ
กินไม่หมด
อันนี้เผ็ดนะ
เดี๋ยวกินไม่หมดไง
เผ็ด ไม่หมดก็กินตอนเย็นก็ได้อันนั้นเผ็ดมากนะน้องกรณ์ลูก
กินกวางโต
มากเลย
กินได้เหรอมันเผ็ดมากเลยนะ
เคยลิ้มรสมันมาแล้ว
แล้วไปกินยังไงมันเผ็ดไม่ใช่หรอ เนี่ยเผ็ดจากทะเลเลยเขาบอกจะกินเหรอ
กิน
พอแล้วใช่ไหมแค่เอาแค่นี้นะโอเค
พอแล้ว
เอาอะไรไปกินโรงเรียนไหม
แล้วก็ซื้อน้ำเลยนะ
น้องก้าวเอานมไปกินโรงเรียนไหมครับ
แล้วก็ซื้อแกของน้องเนี่ย
ได้ได้ น้องก้าวเอานมเปรี้ยวไหม เอานมเปรี้ยวไปกินโรงเรียนไหมหรือไม่เอา เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเราจะกินอะไรกินนมโรงเรียนเหรอ
กินโรงเรียน
นี่ไงนมเปรี้ยวมีสีส้มมาไหมเนี่ย
แม่อันนี้เขาบอกว่า
นี่เอาไหมเนี่ย
อันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้ด้วย
อันนั้นคืออะไรจะเอาอะไรครับ
น้ำขวดเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าอะไร
น้ำขวดน้องก้าวมีแล้วไง
นี่
ฮะ
อันนี้เขาบอกว่าอะไร
ไม่จำหน่ายสินค้าอะไร ดื่มกัญชาให้คนอายุต่ำกว่า20อันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำอะไรแล้วก็เคยกินเหรอ
เคย
อันนี้น้ำกัญชาหรือเปล่าเนี่ย
ไปกินที่ไหนมา ฮะ
อันนี้น้ำกัญชาหรือเปล่าเนี่ย
นี่นมเปรี้ยวเอาไหมเนี่ยนี่เอาเปรี้ยวเอาไป
เนี่ยอันนี้น้ำเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
อันนี้น้ำกัญชาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เอา มัวน้ำกาโตะ
มันก็ถือเอง
ฉันก็จะเอาไปกินที่ ไป น้องกอนไปพาน้องไปจ่ายเงินครับ ระวังน้องเข็นชนอ่ะไป กินหมดหรือเปล่าเรามาหยิบตลอด เหลือก็กินตอนเย็นใช่ไหมอันไหนไม่กินก็เอามากินตอนเย็น ระวังชนลูกระวังชน เฮ้ยเดี๋ยวชนขวดเขา
มาเดี๋ยวก่อนเห็นเอง
ไปช่วยกันเข็นไป
น้องเคย
เอาน้องปอให้น้องเข็นไปอ่ะช่วยกันเข็นไปค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบ ไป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  ช่องไหนว่างดูก่อนช่องไหนเขาเปิดเอาไปต่อคิวเลย โอเค วางครับวางเอาวางให้พี่เขาเลย
หยิบทีละอันก็พอมั้งพ่อ
ฮะ
หยิบทีละอันก็พอมั้ง
หยิบดีๆใจเย็นล่วงแล้วน้องก้าวล่วงแล้วลูก
โอ้ย โอ้ยแสบ เยอะ เยอะมาก
นี่สาหร่ายเราล่วงแล้วไม่กินหรอหยิบมาสิ หยิบมา อ่ะจ่ายเงินก่อนนะ